สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปราง กัญญ์ณรัณโผล่คอมเมนต์หลังโต้ง Twopee โพสต์ซึ้ง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้จบความสัมพันธ์รักสิบปีแล้วจริงๆระหว่างปราง กัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลและโต้ง Twopee หรือโต้งพิทวัฒน์พฤกษกิจโดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นเคยมีข่าวเลิกและกลับมาคบกันจนขอแต่งงานและล่าสุดก็ได้จบความสัมพันธ์ลงอีกครั้งโดยสาวปรางได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่เป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายวันที่ สามสิบ สิงหาคมหนุ่มโต้งได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ครั้งแรกโดยได้โพสต์อินสตาแกรมลงภาพคู่ปรางพร้อมระบุข้อความจากใจระบุว่าผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้เราในทุกๆทางผมเห็นและได้อ่านเกือบหมดต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ตอบใครเลยขอบคุณที่รักเราเชียร์เราและ support เราสองคนมากขนาดนี้มันมีความหมายมากๆแฟนๆรักเรามากจนผมรู้สึกได้เลยผมรู้สึกตื้นตันอย่างมากจนบอกไม่ถูกขอบคุณที่ติดตามหนังรักภาคสองของเรามันเป็นหนังรักที่สวยงามที่ผมรักที่สุดในชีวิตขอบคุณอีกครั้งจากใจ Love you all ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาส่งหัวใจให้จำนวนมากก็พบว่าสาวปรางเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจสีขาวหนึ่งดวงงานนี้ทำเอาแฟนคลับพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ต่อจากสาวปรางนับร้อยข้อความทั้งส่งใจให้และคอมเมนต์รอการกลับมาคบกันอีกครั้งทั้งบอกว่ารอการกลับมานะคะลองเปลี่ยนจากความพยายามหรือความอดทนเป็นความเข้าใจแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะดีกันเถอะนะจะรอหนังรักที่สวยงามกลับมาอีกครั้งนะงับรักทั้งคู่เยยเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ